Honda CR-V ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ล้ำสมัย ช่วยให้การขับขี่ของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น Honda CR-V ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นระบบเกียร์แบบไฟฟ้าที่ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ด้วยสวิตช์ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล ตอบสนองรวดเร็ว ทันใจ ด้วยแผงคอนโซลกลางที่ถูกออกแบบใหม่ พร้อมระบบเกียร์แบบไฟฟ้าที่ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ด้วยสวิตช์ โดยจะแสดงสถานะบนหน้าจอ TFT ให้ผู้ขับขี่ทราบ เมื่อสตาร์ทรถ คุณสามารถเลือกกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ D ได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ N รถก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ขณะหยุดรถหากต้องการเข้าเกียร์ว่าง ให้กดปุ่ม N หลังจากนั้นเพียงกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ D ก็สามารถขับขี่ต่อไปได้เลย เมื่อถอยหลังให้กดปุ่มตำแหน่งเกียร์ R เข้าหาตัว โดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ N ก่อน โดยจะมีภาพกล้องมองหลังที่สามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับ แสดงผลบนหน้าจอเครื่องเสียง เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น กรณีต้องการกำลังจากเครื่องยนต์หรือเร่งแซง ผู้ขับขี่สามารถกดปุ่ม Pedal Shift ที่พวงมาลัยได้ทันที หรือกดปุ่ม S ก็ได้ เพื่อการขับขี่แบบสปอร์ต และเมื่อต้องการจอดรถควรหยุดรถให้สนิท จากนั้นจึงเลือกกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ P ระบบเกียร์ไฟฟ้ามีระบบป้องกันการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ได้ตั้งใจในขณะขับขี่ เช่นในขณะขับขี่หากมีการกดปุ่มสวิตช์ตำแหน่งเกียร์ R หรือกดตำแหน่งเกียร์ P หน่วงค้างไว้ หรือกดปุ่มเกียร์ผิดสลับไปมา ระบบเกียร์แบบไฟฟ้าจะทำหน้าที่เปลี่ยนมายังตำแหน่งเกียร์ N ให้อัตโนมัติทันที ผู้ขับขี่สามารถกดปุ่มตำแหน่งเกียร์ D เพื่อขับขี่ต่อไปได้เลย วางใจด้วยมาตรฐานความปลอดภัยจาก Honda ระบบเกียร์แบบไฟฟ้าที่ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ด้วยสวิตช์ออกแบบด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ปลอดภัย สะดวกสบาย ใช้งานง่าย ให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง